ความหมาย การอ่าน และการเขียนทศนิยมหนึ่งตำแหน่งตอนที่ 1 สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พบกับคณิตศาสตร์แสนสนุกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในหน่วยเรื่องทศนิยมกันค่ะ ซึ่งคาบแรกที่เราเรียนกันก็คือความหมาย การอ่าน และการเขียนทศนิยมหนึ่งตำแหน่งตอนที่ 1 กันค่ะ วันนี้เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ น้องๆ คะ เรื่องราวที่เราจะเรียนในวันนี้ คือความหมาย การอ่าน และการเขียนทศนิยมหนึ่งตำแหน่งตอนที่ 1 กัน น้องๆ คะ พี่มีเพื่อนรูปสี่เหลี่ยม เป็นตัวช่วยประกอบการสอนให้น้องๆ นะคะ พี่สี่เหลี่ยมผืนผ้า มานี่เร็ว มาสอนน้องๆ หน่อย
สวัสดีครับ พี่จะเป็นภาพประกอบเพื่อช่วยให้น้องๆ เห็นภาพมากขึ้นนะครับ
น้องๆ เห็นไหมคะ ว่าพี่สี่เหลี่ยมรูปนี้เป็นหนึ่งรูป โดยพี่ยังไม่ได้ทำการแบ่งส่วนใดๆ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูป หากพี่แบ่งส่วนรูปนี้เป็น10ส่วนเท่าๆกัน แต่ละส่วนที่น้องๆ เห็นก็จะเป็น1ใน10ของรูป แบบนี้ค่ะ ต่อมาเมื่อเราได้1ใน10ของรูปแล้ว หากพี่ระบายสีบนพี่สี่เหลี่ยมหนึ่งช่องแบบนี้ น้องๆอาจตอบได้ว่าเป็นเศษ1ส่วน10ก็ได้นะคะ หมายถึง1ส่วนจาก10ส่วนที่เท่าๆกัน โดย1ใน10ส่วนที่เท่าๆกันนี้ นอกจากจะเขียนด้วยเศษส่วนแล้ว เราเขียนแทนได้ด้วยทศนิยม 0.1 ซึ่งอ่านได้ว่า 0.1
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆเห็นจุดที่อยู่ระหว่างเลข0กับเลข1จุดอันนี้เราเรียกว่าจุดทศนิยมนั่นเองค่ะ 0.1 ก็คือทศนิยม1ตำแหน่งนั่นเองนะคะน้องๆ ทศนิยม1ตำแหน่งจะมีเลขโดดหลังจุดทศนิยม1ตำแหน่ง ตัวเลขหลังจุดทศนิยมนี้แสดงจำนวนว่าเป็นกี่ส่วนใน10ส่วนที่เท่าๆกันค่ะ ต่อมาพี่จะระบายสีพี่สี่เหลี่ยมเพิ่มอีกเป็น1ช่อง เป็น2ช่องแบบนี้ ซึ่งส่วนที่ระบายสีเป็น2ใน10ของรูป ก็คือ2ใน10อาจเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษ2ส่วน10และเขียนแทนด้วยทศนิยมได้เป็น 0.2 0.2 อ่านได้ว่า 0.2 ค่ะ ต่อมาพี่จะระบายสีพี่สี่เหลี่ยมเพิ่มอีกเป็น1ช่องเป็น3ช่องแบบนี้ซึ่งส่วนที่ระบายสีเป็น3ใน10ของรูปก็คือ3ใน10อาจเขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษ3ส่วน10และเขียนแทนด้วยทศนิยมได้เป็น 0.3 0.3 อ่านได้ว่า 0.3 ค่ะ พี่จะระบายสีพี่สี่เหลี่ยมเพิ่มอีกเป็น1ช่อง เป็น4ช่องแบบนี้ซึ่งส่วนที่ระบายสีเป็น4ใน10ของรูป ก็คือ4ใน10อาจเขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษ4ส่วน10และเขียนแทนด้วยทศนิยมได้เป็น 0.4 0.4 อ่านได้ว่า 0.4 ค่ะ พี่สี่เหลี่ยมมีสีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะพี่จะระบายสีพี่สี่เหลี่ยมเพิ่มอีกเป็น1ช่อง เป็น5ช่องแบบนี้ซึ่งส่วนที่ระบายสีเป็น5ใน10ของรูปก็คือ5ใน10อาจเขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษ5ส่วน10และเขียนแทนด้วยทศนิยมได้เป็น 0.5 0.5 อ่านได้ว่า 0.5 ค่ะ พี่จะระบายสีพี่สี่เหลี่ยมเพิ่มอีก1ช่องเป็น6ช่องแบบนี้ซึ่งส่วนที่ระบายสีเป็น6ใน10ของรูปก็คือ6ใน10อาจเขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษ6ส่วน10และเขียนแทนด้วยทศนิยมได้เป็น 0.6 0.6 อ่านได้ว่า 0.6 ค่ะ พี่ระบายสีพี่สี่เหลี่ยมเพิ่มอีกเป็น1ช่องเป็น7ช่องแบบนี้ซึ่งส่วนที่ระบายสีเป็น7ใน10ของรูปซึ่งก็คือ7ใน10อาจเขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษ7ส่วน10และเขียนแทนด้วยทศนิยมได้เป็น 0.7 0.7 อ่านได้ว่า 0.7 นั่นเองค่ะตัวเลขเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว พี่ระบายสีพี่สี่เหลี่ยมเพิ่มอีกเป็น1ช่องเป็น8ช่องแบบนี้ซึ่งส่วนที่ระบายสีเป็น8ใน10ของรูปก็คือ8ใน10อาจเขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษ8ส่วน10และเขียนแทนด้วยทศนิยมได้เป็น 0.8 0.8 อ่านได้ว่า 0.8 โอ้โห สีพี่สี่เหลี่ยมเริ่มเต็มแล้วงั้นพี่จะระบายสีพี่สี่เหลี่ยมเพิ่มอีกเป็น1ช่องเป็น9ช่องแบบนี้ ซึ่งส่วนที่พี่ระบายสีเป็น9ใน10ของรูป ก็คือ9ใน10อาจเขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษ9ส่วน10และเขียนแทนด้วยทศนิยมได้เป็น 0.9 0.9 อ่านได้ว่า 0.9 และสุดท้ายพี่จะระบายสีเต็มหนึ่งรูปพอดี ซึ่งส่วนที่ระบายสีเป็น10ใน10ของรูปก็คือ10ใน10อาจเขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษ10ส่วน10และเขียนแทนด้วยทศนิยมได้เป็น 1.0 1.0 อ่านได้ว่า 1.0 เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ การอ่านและการเขียนทศนิยมหนึ่งตำแหน่งไม่ยากเลย ขอบคุณพี่สี่เหลี่ยมมากเลยนะคะ ที่เป็นภาพประกอบการสอนให้น้องๆ เข้าใจมากยิ่งขึ้น
ไม่เป็นไรครับพี่ยินดีครับ เพื่อให้น้องๆได้เข้าใจมากขึ้น งั้นพี่มีกิจกรรมมาฝึก ให้น้องๆลองทำเพื่อทดสอบความเข้าใจกันนะครับ ให้น้องๆคลิกกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างกันเลยครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะ ทำกิจกรรมกันได้หรือเปล่า น้องๆ คะ ถ้าพี่มีกระดาษที่แบ่งเป็น10ส่วนที่ไม่เท่ากันแบบนี้ และพี่ระบายสีในช่องนี้เป็น5ส่วน น้องๆ คิดว่าพี่จะเขียนแทนได้เป็น 0.5 หรือเปล่าคะ คำตอบก็คือไม่ได้ค่ะ และส่วนแบ่งตั้ง10ส่วนนี้ไม่เท่ากันเลย เมื่อระบายสีเป็น5ส่วนจาก10ส่วนแบบนี้รูปนี้จึงไม่ใช่ 0.5 ค่ะ เพราะ 0.5 จะเขียนได้ต่อเมื่อเป็นส่วนที่เท่าๆกันเท่านั้นนะคะน้องๆ เรามาสรุปความเข้าใจกับเรื่องความหมาย การอ่านและการเขียนทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกันนะคะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง จะมีเลขโดดตามหลังจุดทศนิยมหนึ่งตัว และตัวเลขหลังจุดทศนิยมนี้แสดงจำนวนว่าเป็นส่วนใน10ส่วนที่เท่าๆกัน วันนี้หมดเวลาแล้วกับเรื่องความหมายการอ่านและการเขียนทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแล้วค่ะ น้องๆต้องกลับไปทบทวนหมั่นทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะคะ ครั้งหน้าเรามาพบกับเรื่องนี้ในตอนที่2ค่ะ วันนี้พี่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ